สุดยอดระบบฮาเร็มสุดเทพใครอยากอ่านก่อนนะครับไปอ่านได้นะครับที่เพจแปลไปอ่านไปครับ นายไปจัดการกับผู้หญิงฉันจะจัดการเจ้านี่เอง หนึ่งในสิบสองเทพเทพอัคคีหยวนถิง ไม่คิดเลยว่าเจ้านี่จะมีความสามารถมาก หนึ่งในสิบสองเทพเทพเสียงจิ้งไห่ ถอยก่อนเถอะพวกนี้ถือได้ว่าเป็นระดับบอสเลยนะเทียบกับนายที่เพิ่งออกจากหมู่บ้านมือใหม่ระดับมันต่างกันเกินไป จะให้ฉันทิ้งทุกคนแล้วหนีไปหรือยังไงกัน ฮึ ไอ้หนูคู่ต่อสู้ของแกนะเปลี่ยนไปแล้ว ระวังพี่สาวเป็นห่วงฉันอย่างนั้นเหรอ ตงยูชวงเธอมัวทำอะไรอยู่ เร็วมาก เจ้านาย สาวน้อยเป็นห่วงตัวเองก่อนเถอะ ทางลิงจิ๋ว ไม่ต้องกลัวไป ฉันจะรีบส่งพวกเธอลงไปหามันให้เองนะ ใบมีดลมของพิงหมิง จริงไฮบังอาจมาทำร้ายสาวกของหุบเขาแลนแกนของฉันอย่างนั้นเหรอ อาจารย์ แต่มันสายไปแล้วเจ้านั่นนะมันตายไปแล้ว งั้นเหรองั้นฉันจะเป็นคู่มือให้กับแกเองอาจารย์เชียร์ช่วยเขา ต้องขอบคุณถุงลมนิรภัยถ้าไม่ได้มันฉันคงตายไปแล้ว สวัสดีพี่มังกรฉันมาที่นี่เพื่อเป็นเพื่อนกับคุณคุณเข้าใจผมไหม คุณก็อยู่มานานแล้วน่าจะเข้าใจพวกเรานะ นั่น ตงยูชวงโอกาสแก้ตัวของเธอมาถึงแล้วไปฆ่ามันทิ้งซะ เจ้านี่ไม่ได้รับบาดเจ็บเลยงั้นเหรอ ฉัน เธออยากได้รับโทษอีกหนึ่งร้อยปีหรือยังไงไม่ว่ายังไงมันจะต้องตายอยู่ที่นี่อยู่ดี หยุดพูดฉันรู้แล้วล่ะนะ เจ้าบ้าแต่แก่งี่เง่าจะให้ผู้หญิงลงมาฆ่าฉัน ทำไมกลัวฉันหรือยังไงล่ะฮะวะ เอาเข้าจริงแกก็มันก็แค่ขยะเทพเจ้าบ้าบออะไรไร้สาระ ถ้าแกเก่งจริงก็ลงมาฆ่าฉันเองสิวะ นายเบื่อชีวิตแล้วหรือยังไงไปกวนประสาทมันทำไมกันเล่า แกพูดว่าไงนะ เชียร์ชีเวยนาย อ่ะรอแล่รอแล่ก็มาดิก็มาดิไอ้โง่เอ้ยเร็วสิวะเอาแต่ยืนบื้อหน้าโง่อยู่ได้ถ้าเก่งจริงก็ลงมาฆ่าฉันเลย ฉันรอแกลงมาอยู่ ตายแน่ตายแน่งานนี้ไม่รอดแน่แน่ ไอเด็กเวน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่อยากรู้งั้นเหรอว่าเจ้าก้นสีชมพูที่ฉันยืนอยู่นี่คืออะไรน่ะ ไร้สาระโทษความงี่เง่าของตัวเองซะเถอะ นั่นมันเสียงอะไรกัน เหมือนกับการผายลมเลยนะ นี่มันอะไรกันเหม็นจะตายอยู่แล้ว ว้าย ระวังหน่อยสิ มันอันตรายนะ รีบออกไปจากที่นี่เถอะ เลิกสร้างปัญหาได้แล้ว ฉันไม่มีแรงมาสู้กับเธออีกคนหรอกนะ ฉัน ฉันจะฆ่านาย ฉันไม่อยากถูกขังและโดนลงโทษอีกแล้ว ระวัง นาย ฉันต้องไปทำภารกิจที่ยังค้างอยู่ ฉันจำได้ว่ามังกรตัวนี้ถูกยันปีศาจปิดผนึกไว้ นายรู้ไหมว่าอยู่ตรงไหนนะ ปกติแล้วมันจะถูกติดเอาไว้ที่ร่างกายนะ นายลองไปหาดูสิ นายจะฆ่าตัวตายหรือยังไง มันอันตรายมากนะ ไม่ต้องห่วง เธอรีบหนีไปก่อนเลย ฉันจะไปช่วยมังกร เกิดอะไรขึ้น ภูเขากำลังจะถล่มแล้ว เรารีบออกไปกันเถอะ ดูเหมือนว่าหยวนถิงจะฆ่ามันได้แล้วสินะ งั้นงานก็จบแล้ว ลาก่อน เป็นไปไม่ได้ เงียบก่อน พี่ชีเวยเขายังไม่ตาย เชียชีเวยไม่ทิ้งฉันไปหรอก ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ฉันมาแล้ว แล้วก็จบตอนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ